สวัสดีครับ CM 235H นะครับ ก็ไม่ได้แจ้งอาการนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าตัดสายมาใส่ปลั๊ก power มานะครับ วัดรวมขึ้นนะครับ เครื่องนี้ เดี๋ยวเรามาแกะแปลงถ่านดูกันก่อนเลยนะครับ สาเหตุที่แกะแปลงถ่านนะครับ เพราะว่าเครื่องเนี่ยทุ่นชอบเสียนะครับ รุ่นแบบเนี้ย ก็แกะดูทั้งสองข้างเลยนะครับ จริงๆ คลิปนี้อยากให้ดูให้จบนะครับ มันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมไม่อยากแนะนำนะครับ แต่ก็ควรจะทำนะครับ เนี่ยครับถ่านสวยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ไม่แตกไม่เป็นเส้นนะครับ เดี๋ยวเราดูทุ่นกันอีกทีครับ ทุ่นก็ไม่มีรอยไหม้ไม่มีรอยช็อตนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กฟังเสียงกันดีกว่านะครับ ใส่แปรงถ่านไปเลยนะครับ ก็หลังจากที่ฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวเรารื้อน็อต4ตัวนี้นะครับ เพื่อแยก body ออกนะครับ เสียงก็มีเสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะครับ เสียงเบียดเบียดฝืดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็แยก body ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะยกทุ่นขึ้นนะครับ เฟืองก็สมบูรณ์ดีนะครับ เดี๋ยวเรายก ทุ่นมาดูกันดีกว่านะครับ ก็หลังจากที่เอาทุ่นมานะครับ สิ่งแรกที่เห็นเลยคือทุ่นขูดกับขดลวดนะครับ1แล้วนะครับ2ลูกปืนฝืดนะครับ เนี่ยครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนหัวท้ายเลยนะครับ3นะครับ body ละลายนะครับ สังเกตที่ลูกปืนมีรอยไหม้นะครับ ติดกันเลยนะครับ3สิ่งหลักๆนะครับ ที่เห็นณตอนนี้นะครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยนลูกปืนเนี่ยครับ จะเปลี่ยนลูกปืน2ตัวนี้นะครับ ผมก็จะทำ mark ไว้นะครับ เพราะว่าทุ่นมันเป็นรอยแล้วนะครับ เวลามันขูดใหม่ เราจะได้เห็นรอยเมจิลบนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะเอารอยทุ่นเดิมมันไม่ชัวร์แล้วนะครับ มันขูดไปแล้ว เนี่ยครับ body ละลายนะครับ ที่เห็นเลยนะครับ เนี่ย body ละลายใส่ไปยังไงก็ขูดครับ ต่อให้เปลี่ยนลูกปืนใส่ไป center มันไม่ตรงแล้วนะครับ มันก็จะขูดขดลวดเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมมีอีกเทคนิคนึงนะครับ ที่ไม่อยากแนะนำนะครับ แต่มันจวนตัวมันก็ต้องทำนะครับ คือเอาท่อหดมารัดนะครับ รัดที่ตูดทุ่นนะครับ เอ้ยตูดลูกปืนนะครับ ท้ายทุ่นนะครับ แล้วก็ลองใส่ดูนะครับ ถ้าไม่หายก็ต้องเปลี่ยน body นะครับ แต่ถ้าหายก็ดีไป ฟังเสียงครับ เงียบแล้วนะครับ เครื่องเงียบแล้วนะ ก็เครื่องนี้ ใช้ได้อยู่นะครับ ใส่ ท่อหดไป ก็สาเหตุที่ไฟแลบเมื่อกี้ตอนแรกนะครับ ก็ ถ่านนะครับ มันกินไม่เท่ากันนะครับ เวลา center มันเบี้ยวอ่ะถ่านมันจะกินไม่เท่ากัน เวลาใช้ไปสักพักหนึ่งถ่านมันสึกเท่ากันแล้วนะครับ มันได้ center มันก็จะไม่มีไฟแลบแล้วนะครับ นี่ครับ สิ่งที่เสียหายนะครับ ลูกปืน2ตัวฟังเสียงอีกทีครับ เนี่ยครับ ไฟไม่แลบแล้วนะครับ เฟืองไม่ดังนะครับ เครื่องนี้ก็จบงานนะครับ ลูกปืน2ตัว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ